สวัสดีครับ ร้านหมวกกันน็อก Your Helmet นวมินทร์หกสิบสี่ นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวแบรนด์สัญชาติอเมริกา จะเป็นแบรนด์ BELL นะครับ ชื่อรุ่นว่า BELL Qualify นะครับ เป็นรหัสรุ่น DLX แล้วก็พ่วงท้ายด้วย MIPS นะครับ MIPS นั่นก็คือเทคโนโลยีของ BELL นะครับที่จะช่วยในเรื่องของระบบความปลอดภัยของศีรษะของผู้ขับขี่นะครับ เดี๋ยวในคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังรายละเอียดต่างๆ ทุกจุดของตัวหมวกนะครับ ทั้งภายในและภายนอกของตัวหมวกนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Yourhelmet Channel ให้ด้วยนะครับอ่าเริ่มที่จุดแรกก่อนนะครับ จะเป็นจุดในส่วนของตัวชิวหน้านะครับ จะเป็นชิวปรับแสงของ ProTint นะครับ จุดเนี้ยต้องเรียกเป็นจุดเด่นของ BELL ในรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดขายเลยที่เป็นชิว auto ปรับแสงเอง แต่ต้องเรียนแจ้งก่อนว่าชิวตัวเนี้ยไม่ใช่ออกแดดปุ๊บแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนสีไปเลยนะฮะ ต้องเรียกว่าออกแดดสักนาที สอง นาทีนะครับ ถึงจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เป็น smoke นะครับ จนมาเป็น light จนมาเป็น clear ในตอนกลางคืนนะครับ ก็คือเป็นใสนะฮะ ซึ่งชิลตัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็คือจะมีกัน ยู วี อยู่แล้ว และเป็น anti scratch ด้านหน้าชิลอยู่แล้วนะฮะ ส่วนมาด้านข้างของตัวหมวกตัวนี้นะฮะผมจะมีตัวประกับชิลให้ แล้วก็ตรงนี้จริงๆ มันคือตัวล็อกชิลนะครับ แต่พอมาเป็นในรุ่นของ Qualify หรือ Qualify DLX MIPS นะฮะ ก็จะไม่มีตัวล็อกชิลให้ตัวนี้ มันจะใช้สำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นช่องที่ใส่ตัวชุดหูฟังบลูทูธนะครับผม จะเป็นตัวเก็บสายไปในตัวเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็สามารถติดตั้งตัวบลูทูธ Sienna ได้หรือของ Scala Rider ได้นะครับ มันจะมีรุ่นที่มัน fix ตรงรุ่นอยู่แล้วสำหรับตัวบล็อกนี้นะฮะ ส่วนอุปกรณ์เสริมสามารถซื้อแยกได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เนี่ยครับพอเปิดแล้วเห็นไหมมันจะเป็นช่องอย่างนี้ มันสามารถร้อยสายเก็บสายเข้าไปข้างในได้ โดยที่ใช้ขาหนีบตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนถ้าใครที่ใช้บลูทูธแบรนด์อื่นที่ยึดกับตัวนี้ไม่ได้เข้าบล็อกของตัวนี้ สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ มาด้านหลังตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะได้มาตรฐาน DOT และ ECE นะครับ เป็นมาตรฐานของฝั่งยุโรปนะครับ และก็จะมีสติกเกอร์ MIPS ติดมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว MIPS เทคโนโลยีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ในส่วนของภายในหมวกนะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับ weight start จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่ที่ไซส์ของ shell แต่ละหมวกนะครับผม มาในส่วนของช่องลมต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าผมชอบเรื่องช่องลมมากนะครับ เพราะว่าจุดหนึ่งที่ผมชอบคือมันให้ช่องลมหน้าผากมาให้ด้วย เมื่อเวลาขับขี่ความเร็วสูงนะครับ ลมก็จะเข้ามาเยอะนะครับทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกว่าไม่อึดอัดจนเกินไป มีลมระบายภายในนะฮะ ก็จะมีตรงปากหนึ่งจุดนะครับ ปากก็คือจะเปิดปิดได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ จะเป็นการเข้าตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรง mouth guard ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าผากนะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของด้านบน รวมไปถึง aerodynamic ที่เป็นลมกระจายออกทางส่วนของด้านหลังของตัวหมวกด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในหมวกกันดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของภายในของตัวหมวก QUALIFIER DLX MIPS นะครับผมซึ่งภายในนวมตัวนี้จะเป็นคนละอย่างกับตัว Qualify ปกตินะครับ ถ้า Qualify ปกติ Feeling รู้สึกจะนุ่มกว่า แต่ตัวเนี้ยมันจะหนาแต่เป็นความหนาที่กระชับนะฮะ ซึ่งนวมตัวนี้จะเป็นใยพิเศษนะครับ จะแห้งไวแล้วก็ anti bacteria ได้ด้วยนะครับผม แต่จริงๆ ผมบอกเลยว่าเคยใส่มาจริงๆนะ มันนุ่มนะฮะ ผมว่ามันมันไม่ย้วยไวอ่ะ ค่อนข้างที่จะนุ่มหน้าพอสมควรเลย เรื่องสายรัดตัวนี้ให้เป็นสายรัด ดี ดี Ring นะฮะ นี่สายรัดมาตรฐานเลยนะครับผมสำหรับผู้ขับขี่ ส่วนช่องใส่ลำโพงบลูทูธตัวนี้จะมีให้นะครับ สามารถติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารบลูทูธได้นะครับ ไม่กดหูแน่นอน ส่วนสีเหลืองด้านในนะครับ ที่เรียกว่าเทคโนโลยี MIPS นะครับ เทคโนโลยี MIPS คือเทคโนโลยีที่เราเวลาผู้ขับขี่เกิดอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วศีรษะเราที่เราต้องงอศีรษะตามหมวกกันน็อกเนี่ย เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้ศีรษะเราไม่งอมากจนเกินไปเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้ protect เรื่องกระดูกหลังคอ เรื่องกระดูกตรงคอได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ถ้าสนใจหมวกกันน็อกที่อยากจะเข้ามาดูแบรนด์อื่นๆ หรือเข้ามาดูแบรนด์ BELL Qualify นะครับ มีตั้งแต่ Qualify ปกติ DLX จนถึง BELL Classic นะครับ มีหมดเลยนะครับตระกูล BELL ร้านผมเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ BELL นะครับอย่างเป็นทางการนะครับ สามารถเบิกอะไรทุกๆ อย่างได้ส่งเคลมส่งซ่อมได้นะฮะ ก็สามารถ walk in มาได้ที่ร้าน Your Helmet นะครับ ซึ่งร้านตอนเนี้ยย้ำไปทุกคลิปนะฮะว่าย้ายมาที่นวมินทร์หกสิบสี่ แล้วนะครับ ซึ่งจากเดิมจะอยู่ลาดพร้าว เก้าสิบสาม ตอนนี้ย้ายมาแล้วนะฮะ เปิดให้บริการทุกวันเลย เก้า โมงถึง หนึ่ง ทุ่มนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกมาก็สามารถสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างล่างให้นะครับผม ส่วนในคลิปหน้าผมจะมารีวิวแบรนด์อะไรหรือรุ่นอะไรก็รอติดตามได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ฝากแบรนด์ BELL QUALIFIER DLX MIPS ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ